กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงที่ สอง ของรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะกับโครงการการประกวดดนตรีของ
ครับ
CARABAODANG นั่นเองนะคะกับดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต จะบอกว่าวงนี้เนี่ยมีเรื่องเล่า
ครับ
เพราะว่าเป็นวงที่เหมือนแบบโอกาสน้อยสุดเลยอะ
อ่าฮะ
ไม่ได้แบบเข้าร่วมกับกิจกรรมเวิร์กช็อป
เอออยากรู้คือจริงๆมันมีเวิร์กช็อปซึ่งวงชนะในแต่ละจังหวัดเนี่ยคือจะมีโอกาสได้เข้าเวิร์กช็อปนี้แต่วงนี้พลาดเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพลาด
อ่ะ อืม เออก็เลยมีที่มา ยังไง
ค่ะก็อย่างพวกเราสี่คนนะคะที่โรงเรียนสอบพอดีอะค่ะ
ค่ะ
ตรงวันเวิร์กช็อปเลย
ใช่ค่ะก็
ก็เลยมาไม่ได้ไง
ก็เลยพลาดไป
แต่ว่ามีส่งตัวแทนมาสองคน เพราะเจออยู่ไปไปมาวันนั้นก็เจอหนุ่ม
อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องๆก่อนรู้สึกยังไงที่ไม่ได้ไปดีกว่า
เสียดาย
เสียดาย
ขนาดไหน
มาก
มาก
เอาไม่แล้วแล้วตอนนั่งสอบไม่แบบวาวุ่นไหมวาวุ่น
นิดนึง
อืม
แต่จะให้โดดมาก็แบบก็ไม่ได้
เขียนข้อสอบลงไปเขียนเขียนเนื้อเพลง
คาราบาวอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวโพดเขียนเนื้อเพลงคาราบาวลงไป
เต็ม
นะอ่ะ
แต่ว่ามีสองหนุ่มได้ไปใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ไปเก็บเกี่ยวอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้าง
อืมบรรยากาศในการเวิร์กช็อป
ก็คือก้าวแรกครับที่ลงจากรถตู้ครับ
ครับ
ไปถึงนู่นเที่ยงร้อนครับ
อืม
อืมนี่เรา
แค่นั้น
นี่เราไปถึงเที่ยงตลอดเลยนะ
ใช่ใช่มาพอไปถึงปั๊บแล้วก็ไปเลยครับโต๊ะลงทะเบียน
อ่าฮะข้ามนิดนึงก็ได้เดี๋ยวโอ้ย
อ๋อก็ได้ ก็พี่ถามว่าถึงพอเราเข้าไปครับโหยิ่งใหญ่มากเลย
เออ อืม
อลังการไปถึงครับคือมีมีวงที่เราเขาเวิร์กช็อปอยู่วันนั้นเป็นวงอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันก็คือเราเราสองคนเนี่ยก็ไปนั่งแจมกับโต๊ะบานวงบานชื่นครับ
อืม
อืม
ครับแล้วก็ไปนั่งแจมแล้วมีสองคน
ครับ
เราก็มองดูเฮ้ยเขาคอมเมนต์กันสุดยอดมาก
โอ้เขาเขาอัดกันแหลกเลยนะ
ก็คือ อัดแหลกเลยครับคือเล่นผิดงี้หยุด
อืม
อืม
หยุดเลยลองตีแบบนี้
อืม
ลองเล่นแบบนี้ดู
คือเขาแบบ
อ่า
ใช่
อย่างที่เราแบบคุยกันก็คือเหมือนเขาใส่ใจทุกรายละเอียดอืม
เออคือเอาทีละชิ้นเลยนะ
แต่ละอย่าง
รายละเอียดแต่ละเครื่องดนตรีเลย
ผมว่าผมผมเชื่อครับสำหรับวงที่ได้ขึ้นไปเล่นอะกดดันมาก
อือฮึ
บางบางวงนี่เก่งนะผมผมมองแล้วเฮ้ยเก่งมากแต่เขายังโดนติเลย
อ่าฮะ อืม โดนซัดเพียบเลย
เพียบเลยครับ
แต่ว่าคือเขาติเพื่อก่อถูกไหมแต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปเนี่ยแต่ว่าเรามีโอกาสได้ไปไปเวิร์กช็อปไป
ใช่ครับ ครับ
train ในแต่ละเครื่องดนตรีใช่ไหม
ไปไปดูดวิชาใช่
ไปดูวิชาเลย
ไปดู <laughs> ใช้คำว่าดูดวิชา
ไปดู ไปเป็นสายสืบเลยเนี่ย
ดูดวิชาเลย นี่ไงอย่างอย่างมือกลองมีเรื่องเล่าครับ
อ่า
อ่า
ของดีเล่าให้ฟังหน่อย
อย่างผมนี่
part กลอง
part กลองของพี่อ้วน
พี่อ้วน
ครับ
ครับก็คือเขาจะมีสอน
เรียกพี่อ้วนนี่ยิ้มแก้มปิเลยนะอืม
อ่า <laughs> คือมีสอนว่าจะตียังไงให้ได้ dynamic หรืออะไรเงี้ยครับผมก็ไปแบบสืบดู
อ่า ครับ
อ่าเขามีเทคนิคยังไงอะไรเงี้ยผมก็จดมีกระดาษใบหนึ่งจดอย่างเดียว
อืม
มีปัญหาอะไรก็ถามเขา
อืม
เขาว่าช่วยบอกช่วยแนะนำ
อืมเขาไม่ห่วงวิชากัน
ไม่ห่วงเลย
อืม
ผมก็เอาไปสืบต่อน้องอีกทีหนึ่ง
นั่นนิวอะครับเบส
ใช่แล้วครับก็คือผมไปนี่ น้าออสกำลังสอนอยู่เลยผมขึ้นไปเขากำลังสอนผมก็ไปดูดมาเพราะผมเป็นสายสายสื่อเหมือนกันไง
อืม
อือฮึ
อืม
ผมก็เฮ้ยสี่คนครบผมก็ไปยืนมอง
เป็นคนที่ห้าเหมือนกัน
อ๋อโอเคเขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการวางตำแหน่งนิ้วเพื่อไม่ให้มันเล่นยาก
ครับ
ครับแบบว่าถ้าวางตำแหน่งนี้มันจะเล่นง่ายกว่านะถ้าเราแบบนี้มันจะเล่นยากแล้วก็น้ำหนักแล้วก็การปรับแต่ง ของโทนของเบสใช่ครับ
อืม เดี๋ยวถามบรรยากาศดีกว่าว่าตอนที่พี่ๆเขากลับมาแล้วมาเล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะน้องๆเนี่ยสี่คนเนี่ยที่สอบเสร็จอะรู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนโดนเยาะเย้ยเลยนะ
เขาเรียกว่าเอาเอารูปมาอวดเลย
อ๋อรูปมาอวด
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ใกล้ชิดกันแบบนี้ได้กินข้าวได้เอ่อได้
ใช่ ครับ
อะไร
ลายเซ็นได้แบบได้เสื้อได้อะไรอย่างนี้ด้วยไง
อืม
คือแบบอ่าเวทีนี้นะเขาก็จัดให้เต็มในวันเวิร์กช็อป
ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับการเวิร์กช็อปคือแบบว่าผมเห็นจากที่ผู้ใหญ่เขาเล่ากันว่า
อืม
อืม
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยคอนเสิร์ตคาราบาวนี่หาดูยากมาก
ครับ
อืม
คือบางคนต้องไปปีนต้นไม้ดูครับ
อ๋อใช่
อืม
ใช่คือแบบเห็นก็เห็นไกลๆเลย
อืม
อืม
นี่ของของพวกเราครับที่เราได้ไปคือนั่งใกล้ชิดมากเลยครับเหมือนพี่กับผมเนี่ยครับ
ครับ
คือคุยกันแบบใกล้ชิดมากจริงๆครับ
อืม
อืม
นะฮะ
คือเหมือนกับแบบว่าเรายังได้คุยกับตำนาน
อืม
เพลงของเมืองไทยที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ครับ
ตำนานที่มีชีวิต นะฮะ
คือผมว่าดีมาก
มันเป็นประสบการณ์ไงที่หา
ยอด
ใช่
ยาก
แล้วโอกาสสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือขึ้นคอนเสิร์ตกับวงคาราบาวเนี่ยครับ
นี่ได้ใกล้
อืม
ถามว่าใช่ถามว่าถ้าวันนี้ผมมีเงินสักสิบล้าน
ชิด อืม
ผมก็ขึ้นไม่ได้ครับ
จริง
ใช่
นะ
ครับ
เงินมันซื้อไม่ได้แต่
นี่คือ
ใช่
โอกาสแบบนี้มอบให้กับคนที่ตั้งใจจริง
พี่เขาพี่ๆเขาแบบ ใช่ตั้งใจจะมอบให้กับน้องๆซึ่งเวทีนี้เนี่ยก็เป็นเวทีแรกและเวทีเดียวที่ทำได้ขนาดนี้จริงๆนะคะต้องปรบมือให้ CARABAODANG เลย นะอ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะน้องๆเขาก็มีโชว์มาฝากกันด้วยเดี๋ยวเราจะได้เห็นฝีมือของน้องๆกันนะคะว่าแหมมีดีกรีระดับจังหวัดมาแล้วระดับภาคมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วน้องข้าวโพดอ่ะแล้วก็เมโลดี้จะประสานเสียงกันยังไงแล้วก็พี่ๆเขาเอาวิชาจากการไปเวิร์กช็อปมาบอกน้องๆจะได้ผลแค่ไหนนะคะรอติดตามกันได้เลยนะคะกับโชว์ของน้องวงเฟรนจังหวัดระยองค่ะ
ใช่
เป็นกระท่อมฟาง ไม่ร้างไม่ไร้ผู้คน ห่างไกลชุมชนสับสนแย่งชิง หลังคาหญ้าแฝกแตกฝอยหิ่งห้อยอ้อยอิง ใบไม้ไว้ติ่งคนนั่งพิงไฟ ที่แนวไพรช่างเงียบสงบ ฤดูกาลผ่านมารับชายหน้าฝนขุดหาหน่อไม้ ยหน้าหนาวติดเตาคั่วชา เก็บเอาไว้เธอเก็บเอาไว้ ยังมีคนต้องการ ผ่านวันนี้มาจากเมื่อวานยังมีวันต่อไป แบกเอาไว้เธอแบกเอาไว้ ดูใจให้นานนานจำเอาไว้คารมไอ้ที่หวานหวานปากและใจต่างกัน สักวันหนึ่งคงต้องมาอีกครั้งสักวันหนึ่งคงต้องไป สักวันหนึ่งถึงแม้บอกว่ารักอาจจำต้องแยกย้ายวันนี้เราเจ็บอย่างไร วันต่อไปอาจเจ็บกว่านี้ รักเป็นสิ่งที่ดูว่าดี หากว่ามีแต่ความจริงใจ คือ ความรักความเข้าใจ ใครจะมีเหมือนฉันบ้างร่างอันโดดเดี่ยวลุยมาโดโดไม่ใหญ่โตอย่างใครเขา โหนรถเมล์เรื่อยไป แฟนก็บ่นว่าลำบาก อยากจะขี่เก่งให้มันดูโกโทจะกินยังไม่มี
และนั่นคือฝีมือของน้องๆวงเฟรนนะครับจากจังหวัดระยองนั่นเองนะครับสุดยอดมากๆเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่ได้โชว์เดียวของพวกเขานะเดี๋ยวพวกเขาจะต้องไปโชว์กันอีกนะฮะกับพี่ๆคาราบาวนั่นเองบนเวทีใหญ่เลย
อืม ใช่ ถูกต้องเวที เวทีการกุศลด้วยนะสุดยอดมากเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้า
ใช่ ใช่ครับผมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเบรกกันแป๊บหนึ่งแล้วกันช่วงหน้าจะกลับมาพูดถึงการแข่งขันในระดับที่มันสูงขึ้นใหญ่ขึ้นในระดับภาคกลางนั่นเองนะครับแป๊บเดียวครับ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะในช่วงที่ สอง ของรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะกับโครงการการประกวดดนตรีของ
ครับ
CARABAODANG นั่นเองนะคะกับดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต จะบอกว่าวงนี้เนี่ยมีเรื่องเล่า
ครับ
เพราะว่าเป็นวงที่เหมือนแบบโอกาสน้อยสุดเลยอะ
อ่าฮะ
ไม่ได้แบบเข้าร่วมกับกิจกรรมเวิร์กช็อป
เอออยากรู้คือจริงๆมันมีเวิร์กช็อปซึ่งวงชนะในแต่ละจังหวัดเนี่ยคือจะมีโอกาสได้เข้าเวิร์กช็อปนี้แต่วงนี้พลาดเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพลาด
อ่ะ อืม เออก็เลยมีที่มา ยังไง
ค่ะก็อย่างพวกเราสี่คนนะคะที่โรงเรียนสอบพอดีอะค่ะ
ค่ะ
ตรงวันเวิร์กช็อปเลย
ใช่ค่ะก็
ก็เลยมาไม่ได้ไง
ก็เลยพลาดไป
แต่ว่ามีส่งตัวแทนมาสองคน เพราะเจออยู่ไปไปมาวันนั้นไปเจอหนุ่ม
อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องๆก่อนรู้สึกยังไงที่ไม่ได้ไปดีกว่า
เสียดาย
เสียดาย
ขนาดไหน
มาก
มาก
เอาไม่แล้วแล้วตอนนั่งสอบไม่แบบวาวุ่นไหมวาวุ่น
นิดนึง
อืม
ๆแต่จะให้โดดมาก็แบบก็ไม่ได้
เขียนข้อสอบลงไปเขียนเขียนเนื้อเพลง
คาราบาวอะไรอย่างเงี้ย
เขาโพดเขียนเนื้อเพลงคาราบาวลงไป
เต็ม
นะอ่ะ
แต่ว่ามีสองหนุ่มได้ไปใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ไปเก็บเกี่ยวอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้าง
อืมบรรยากาศในการเวิร์กช็อป
ก็คือก้าวแรกครับที่ลงจากรถตู้ครับ
ครับ
ไปถึงนู่นเที่ยงร้อนครับ
อืม
อืมนี่เรา
แค่นั้น
นี่เราไปถึงเที่ยงตลอดเลยนะ
ใช่ใช่มาพอไปถึงปั๊บแล้วก็ไปเลยครับโต๊ะลงทะเบียน
อ่าฮะข้ามนิดนึงก็ได้เดี๋ยวโอ้โห
อ๋อก็ได้ ก็พี่ถามว่าถึงพอเราเข้าไปครับโหยิ่งใหญ่มากเลย
เออ อืม
อลังการไปถึงครับคือมีมีวงที่เราเขาเวิร์กช็อปอยู่วันนั้นเป็นวงอะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันก็คือเราเราสองคนเนี่ยก็ไปนั่งแจมกับโต๊ะบานวงบานชื่นครับ
อืม
อืม
ครับแล้วก็ไปนั่งแจมเรามีสองคน
ครับ
เราก็มองดูเฮ้ยเขาคอมเมนต์กันสุดยอดมาก
โอ้เขาเขาอัดกันแหลกเลยนะ
ก็คือ อัดแหลกเลยครับคือเล่นผิดนี่หยุด
อืม
อืม
หยุดเลยลองตีแบบนี้
อืม
ลองเล่นแบบนี้ดู
คือเขาแบบ
อ่า
ใช่
อย่างที่เราแบบคุยกันก็คือเหมือนเขาใส่ใจทุกรายละเอียด
ไปเออคือเอาทีละ
ครับ
อืม
ชิ้นเลยนะ
แต่ละอย่าง
รายละเอียดแต่ละเครื่องดนตรีเลย
ผมว่าผมผมเชื่อครับสำหรับวงที่ได้ขึ้นไปเล่นอ่ะกดดันมาก
อือฮึ
บางบางวงนี่เก่งนะผมผมมองแล้วเฮ้ยเก่งมากแต่เขายังโดนติเลย
อ่าฮะ อืม โดนซัดเพียบเลย
อ่า
เพียบเลยครับ
แต่ว่าคือเขาติเพื่อก่อถูกไหมแต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปเนี่ยแต่ว่าเรามีโอกาสได้ไปไปเวิร์กช็อปไป
ใช่ครับ ครับ
train ในแต่ละเครื่องดนตรีใช่ไหม
ไปไปดูดวิชา
ไปดูด
เป็น
ใช่
วิชาเลย
<laughs> ใช้คำว่าดูดวิชา
ไปดูด
ดูดวิชาเลย
ไปเป็นสายสืบเลย
นี่ไงอย่างอย่างมือกลองมีเรื่องเล่าครับ
อ่ะ
อ่า
ของดีเล่าให้ฟังหน่อย
อย่างผมนี่
part กลอง
พี่อ้วน
part กลองของพี่อ้วน
ครับ
ครับก็คือเขาจะมีสอน
เรียกพี่อ้วนนี่ยิ้มแก้มปิเลยนะอืม
อ่า <laughs> คือมีสอนว่าจะตียังไงให้ได้ dynamic หรืออะไรเงี้ยครับผมก็ไปแบบสืบดู
อ่า ครับ
อ่าเขามีเทคนิคยังไงอะไรเงี้ยผมก็จดมีกระดาษใบหนึ่งจดอย่างเดียว
อืม
มีปัญหาอะไรก็ถามเขา
อืม
เขาก็ช่วยบอกช่วยแนะนำ
อืมเขาไม่ห่วงวิชากัน
ไม่ห่วงเลย
อืม
ผมก็เอาไปสืบต่อน้องอีกทีหนึ่ง
นั่นนิวอะครับเบส
ใช่แล้วครับก็คือผมไปนี่ น้าออสกำลังสอนอยู่เลยผมขึ้นไปเขากำลังสอนผมก็ไปดูดมาเพราะผมเป็นสายสายสื่อเหมือนกันไง
อืม
อือฮึ
อืม
ผมก็เฮ้ยสี่คนครบผมก็ไปยืนมอง
เป็นคนที่ห้าเหมือนกัน
อ๋อโอเคเขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่อง การวางตำแหน่งนิ้วเพื่อไม่ให้มันเล่นยาก
ครับ
ครับแบบว่าถ้าวางตำแหน่งนี้มันจะเล่นง่ายกว่านะถ้าเราแบบนี้มันจะเล่นยากแล้วก็น้ำหนักแล้วก็การปรับแต่ง ของโทนของเบส
อืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวถามบรรยากาศดีกว่าว่าตอนที่พี่ๆเขากลับมาแล้วมาเล่าให้ฟังเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะน้องๆเนี่ยสี่คนเนี่ยที่สอบเสร็จอะรู้สึกยังไงบ้าง
เหมือนโดนเยาะเย้ยเลยนะ
เขาเรียกว่าเอาเอารูปมาอวดเลย
อ๋อรูปมาอวด
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้ใกล้ชิดกันแบบนี้ได้กินข้าวได้เอ่อได้ลายเซ็นได้แบบได้เสื้อได้อะไรอย่างนี้ด้วยไง
ใช่ ครับ
อืม
คือแบบอ่าเวทีนี้นะเขาก็จัดให้เต็มในวันเวิร์กช็อป
ผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับการเวิร์กช็อปคือแบบว่าผมเห็นจากที่ผู้ใหญ่เขาเล่ากันว่า
อืม
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยคอนเสิร์ตคาราบาวนี่หาดูยากมาก
ครับ
อืม
คือบางคนต้องไปปีนต้นไม้ดูครับ
อ๋อใช่
อืม
ใช่คือแบบโอ้เห็นก็เห็นไกลๆเลย
อืม
อืม
นี่ของของพวกเราครับที่เราได้ไปคือนั่งใกล้ชิดมากเลยครับเหมือนพี่กับผมเนี่ยครับ
ครับ
คือคุยกันแบบใกล้ชิดมากจริงๆครับ
อืม
อืม
นะฮะ
คือเหมือนกับแบบว่าเรายังได้คุยกับตำนาน
อืม
เพลงของเมืองไทยที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ครับ
ตำนานที่มีชีวิต นะฮะ
คือผมว่าดีมาก
มันเป็นประสบการณ์ไงที่หา
ยอด
ใช่
ยาก
แล้วโอกาสสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือขึ้นคอนเสิร์ตกับวงคาราบาวเนี่ยครับ
นี่
อืม
ได้ใกล้ชิด
ถามว่าใช่ถามว่าถ้าวันนี้ผมมีเงินสักสิบล้าน
อืม
ผมก็ขึ้นไม่ได้ครับ
จริง
ใช่
นะ
ครับ
เงินมันซื้อไม่ได้แต่
นี่คือ
ใช่
โอกาสแบบนี้มอบให้กับคนที่ตั้งใจจริง
พี่เขาพี่ๆเขาแบบ ใช่ตั้งใจจะมอบให้กับน้องๆซึ่งเวทีนี้เนี่ยก็เป็นเวทีแรกและเวทีเดียวที่ทำได้ขนาดนี้จริงๆนะคะต้องปรบมือให้ CARABAODANG เลย นะอ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะน้องๆเขาก็มีโชว์มาฝากกันด้วยเดี๋ยวเราจะได้เห็นฝีมือของน้องๆกันนะคะว่าแหมมีดีกรีระดับจังหวัดมาแล้วระดับภาคมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วน้องข้าวโพดอ่ะแล้วก็เมโลดี้จะประสานเสียงกันยังไงแล้วก็พี่ๆเขาเอาวิชาจากการไปเวิร์กช็อปมาบอกน้องๆจะได้ผลแค่ไหนนะคะรอติดตามกันได้เลยนะคะกับโชว์ของน้องวงเฟรนจังหวัดระยองค่ะ
ใช่
เป็นกระท่อมฟาง ไม่ร้างไม่ไร้ผู้คน ห่างไกลชุมชนสับสนแย่งชิง หลังคาหญ้าแฝกแตกฝอยหิ่งห้อยอ้อยอิง ใบไม้ไว้ติ่งคนนั่งพิงไฟ ที่แนวไพรช่างเงียบสงบ ฤดูกาลผ่านมารับชายหน้าฝนขุดหาหน่อไม้ หน้าหนาวติดเตาคั่วชา เก็บเอาไว้เธอเก็บเอาไว้ ยังมีคนต้องการ ผ่านวันนี้มาจากเมื่อวานยังมีวันต่อไป แบกเอาไว้เธอแบกเอาไว้ ดูใจให้นานนานจำเอาไว้คารมไอ้ที่หวานหวานปากและใจต่างกัน สักวันหนึ่งคงต้องมาอีกครั้งสักวันหนึ่งคงต้องไป สักวันหนึ่งถึงแม้บอกว่ารักอาจจำต้องแยกย้ายวันนี้เราเจ็บอย่างไร วันต่อไปอาจเจ็บกว่านี้ รักเป็นสิ่งที่ดูว่าดี หากว่ามีแต่ความจริงใจ คือ ความรักความเข้าใจ ใครจะมีเหมือนฉันบ้างร่างอันโดดเดี่ยวลุยมาโดโดไม่ใหญ่โตอย่างใครเขา โหนรถเมล์เรื่อยไป แฟนก็บ่นว่าลำบาก อยากจะขี่เก่งให้มันดูโกโทจะกินยังไม่มี
และนั่นคือฝีมือของน้องๆวงเฟรนนะครับจากจังหวัดระยองนั่นเองนะครับสุดยอดมากๆเลยนะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะไม่ได้โชว์เดียวของพวกเขานะเดี๋ยวพวกเขาจะต้องไปโชว์กันอีกนะฮะกับพี่ๆคาราบาวนั่นเองบนเวทีใหญ่เลย
อืม ใช่ ถูกต้องเวที เวทีการกุศลด้วยนะสุดยอดมากเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้า
ใช่ ใช่ครับผมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเบรกกันแป๊บหนึ่งแล้วกันช่วงหน้าจะกลับมาพูดถึงการแข่งขันในระดับที่มันสูงขึ้นใหญ่ขึ้นในระดับภาคกลางนั่นเองนะครับแป๊บเดียวครับ กลับมาอยู่ต่อนะครับกับรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตนะครับกับวีเจตีและก็วีเจน้องจูนของเรานั่นเองนะครับและวันนี้แขกรับเชิญของเรายังคงเป็นวงเฟรนจากจังหวัดระยองนะครับ
ค่ะ อืม
พูดถึงเรื่องของการแข่งขันในรอบจังหวัดไปแล้วของระยองนะครับผมทีนี้เนี่ยเวิร์กช็อปก็ผ่านไปละกับแปลกบ้างไม่ได้ไปบ้างไปมาบ้างดูดวิชามา
เออ
โชว์ก็แล้วทีนี้มาพูดถึงบรรยากาศของการแข่งขันในระดับภาคกลางดีกว่าเห็นบอกว่าก็ก็ถือว่าเป็นเวทีเป็นเป็นการประกวดในรอบที่แบบหนักมากเหมือนกันสำหรับพวกเราถูกไหม
จะบอกว่าขึ้นเป็นวงสุดท้ายด้วยวงที่สี่
ใช่ครับ
ใช่
กดดันนะนะฮะ
อืม
กดดันมาก
อืม
เพราะว่าแต่ละวงก็เก่งๆกันทั้งนั้นเลย
ครับในรอบของการเตรียมตัวเนี่ยเชื่อว่าน้องๆเองก็มีเวลาเตรียมในระดับภาคเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมซ้อมกันขนาดไหน
การซ้อมใช่ไหมครับ ก็จะแบบว่านักร้องนี่เขาจะมาไม่ได้
อ้าวมีหน้าหัวเราะคิกคิก
นี่ครับ
ข้าวโพดยังไงโดดไปไหนมา
คือนักร้องเขามีติดสอบติดอะไรเยอะมากช่วงนั้น
ช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่
ช่วงพีคงี้
มหกไง
อ
อ๋อ
ื ม
แล้วแล้วทำไงอะจ๊ะ
ซ้อมที่บ้าน ใช่เขาก็จะอัดเป็นคาราโอเกะคือเขาอัดเฉพาะ
ครับ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ดนตรีมาแล้วก็จะส่งมาให้
โอ้โห
หนูก็จะร้องที่บ้าน
สุดมาก
ซ้อมแยกเงี้ยเหรอ
แปลกไหม ก็คือแบบว่าดนตรีนี่คือรวมครับ แล้วตอนซ้อมก็คือผมต้องจินตนาการนักร้อง
ครับ ว่ามีคนร้อง
ใช่ใช่ใช่
ผมก็จินตนาการเฮ้ยร้องถึงท่อนนี้แล้ว
อยู่
คือทุกคนต้องเงียบหมดครับไม่มีใคร
อ่าฮะ
อือฮึ
ร้อง ให้ร้องในใจ มันเหมือนว่าถ้านักดนตรีร้องเพลงในใจได้
อืม
เพลงมันจะดีมาก
อืม
มันเหมือนกับเราถ่ายทอดออกมาเป็นเสียงเป็นคำพูดเราครับ
อืม อืมแล้วทำงานกัน แปลกๆและน่ารัก
คือ
คือเหมือนแบบก็ช่วยกันไงเต็มที่อะไรเงี้ยก็
เออเออ นะฮะเข้าใจเรื่องเรื่องการเรียนยังไงก็ต้องมาก่อนนะเนาะ
นะแก้ปัญหา แต่ว่าเออในรอบระดับภาคเนี่ยโอเคมีเพลงช้าเพลงเร็วแล้วก็ต้องมีเพลงที่แต่งขึ้นมาเองด้วย
อ่า
อ่า
ใครแต่ง และชื่อเพลง
เพลงแต่งนี้เป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาครับ
ค่ะชื่อเพลงว่า
มันก็สิ่งที่ตามหาครับ
อือหือ
ปานิวปานิวนะ
อ่า
ปานิว
ครับ เพลงแต่งนี้ความหมายก็คือว่าทุกคนเกิดมาครับ ตอนแรกทุกคนอาจจะยังไม่มีความฝันอะไร
ครับ
พอโตขึ้นมาเราต้องมีสิ่งหนึ่งแหละที่เราต้องตามหา
เมีย
อือหือ
ไม่ใช่ครับ
เอา
<laughs> นั่นก็คือความฝันครับ ทุกคนมีความฝันแน่นอนครับเขาบอกว่าคนที่ไม่มีความฝันก็ไม่ต่างอะไรจากคนตายครับ
ครับ
อืม
โอ้ยชอบมากเลย นี่
ใช่ เพราะทุก เพราะฉะนั้นทุกคนมีความฝันอยู่แล้ว และความฝันของพวกเราก็เป็นสิ่งที่เราตามหานั่นแหละ ก็คือดนตรีครับ ใช่ครับ ก็คือสิ่งที่ตามหาคือเราได้เจอแล้วเราขอบคุณมาก ดนตรีที่ให้เรามาเวทีแห่งนี้เลยแบบนี้ครับ
จี๊ดเลยอินอิน
ใช่
อ่ะตอนที่ประกวดเสร็จแล้วยังไม่ทราบผลเราคาดหวังกับเวทีนี้ยังไงบ้าง
อืมระดับภาคแล้วอ่ะ
อืม
อืม
วงสุดท้ายด้วย
ค่ะ
ครับ
คือลงมาเราก็เห็นแล้วว่าวงอื่นเขาก็เก่ง ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็คุยกับน้องเหมือนเดิม
อ๋อ
นี่อำน้องอย่างเดียวเลยนะ
ผมผมก็บอกตอนพอแรกเขาประกาศมันจะมีสี่วงใช่ไหมครับ
อือหือ
เขาจะประกาศ Popular ไปก่อน
อ่า
อืม
อันนั้นวงบานชื่นได้ไป
โอ้ไม่ใช่เรา
วงไม่ชาเรา แต่ทีนี้เขาก็ประกาศที่สาม
อืม
วงบานชื่น
อืม
ก็ไม่ใช่เรา
ก็ไม่ใช่เรา
ก็ไม่ใช่เรา ก็ไม่ใช่เรา
แต่ให้
ทีนี้เขาก็ประกาศ วงที่สองใช่ไหมครับ
ครับ
วงสยาม
ก็ไม่ใช่เรา
ก็ไม่ใช่เรา
ผมก็คุยกับน้อง เฮ้ย วงสุพรรณเขาก็เล่นเก่งนะ
อ่าฮะ
มันมีอยู่สองอย่าง
อืม
ที่หนึ่งกับที่โหล
ที่หนึ่งกับไม่ได้เลย กดดันแล้วจังหวะนั้น
ครับ
แล้วพิธีกรนี่ประกาศลุ้นมากครับวงถ้าถ้าดูคลิปผมนี่
อ่าฮะ อ่า
ค่ะ
วง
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 วงนั่นแหละ
วง
ตื่นเต้นมาก คือมันที่หนึ่งกับไม่ได้อะไรเลยไงพี่
อืม
อ่าจริง
คือมันมีสองอย่าง
เขาตั้งใจเขาตั้งใจ
อ่ะระหว่างรอสาวๆอ่ะสาวๆมีคุยกันเองไหมว่าเฮ้ยได้กับไม่ได้ยังไงคุยกันไหม
อืม
ก็มีบ้าง
ระหว่างนั้น
ก็เสียวๆบ้างก็เฮ้ยที่หนึ่งที่หนึ่งกับที่โหลก็เหลือสองสองรางวัลแล้ว
อืม
อืม
ที่โหลไม่ใช่รางวัล ปลอบใจตัวเอง
อ่าสองตำแหน่งสองตำแหน่งอะไรอย่างงี้นะฮะแต่พอได้พอได้เป็นไงบ้างเอาข้าวโพดดีกว่า
อ่ะสาวๆก็ คุยกัน พอประกาศแล้วเอาวงวง
วงวงวงเฟรน
ตอนนั้นก็ดึงเมโลดี้กรี๊ดเลยค่ะ
เออ
น้องเมย์นี่น้ำตา
ร้องไห้
บอกเลยน้ำตาไหลร้องไห้
แต่แต่หลบสำเร็จแล้ว
นี่คือแบบระดับภาคแล้วไงเออ
เออ
ก็ต้องหน่อย
สุดยอดมาก
เออ ดีใจหน่อย
เออ
อ่ะ ไหนๆก็ได้แชมป์ในรอบระดับภาคมาแล้วพูดถึงหน่อยดีกว่านะคะ เพราะว่าน้องๆ เนี่ยวงเฟรจากจังหวัดระยองนะคะก็จะได้ไปร่วมเล่นคอนเสิร์ตการกุศลนะคะ
ครับผม
ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ กับวงคาราบาวด้วยเตรียมตัวยังไงกันบ้าง
อืม
ตอนนี้ทำอะไรกันอยู่คะ
ช่วงนี้ก็พักผ่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะซ้อมกันอีกทีค่ะ
สอบอีกแล้ว
ซ้อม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 
โรงเรียนอะไรเนี่ยสอบบ่อยจังอ๋อซ้อมนึกว่าสอบอีกแล้วโรงเรียนอะไรสอบบ่อย
นะอ่ะ แล้วพอแบบชนะปุ๊บเราก็ไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าว่าเนี่ยเดี๋ยวหนูจะได้ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตการกุศลด้วยนะเป็นคอนเสิร์ตยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
นี่โดยเฉพาะพ่อข้าวโพดนี่แฟนคลับเลยไม่ใช่เหรอ
ที่บ้านให้กำลังใจยังไงบ้าง อ่า
พ่อหนูข้างเวทีไม่ไปไหนเลยเกาะมุมตรงนั้นเลยค่ะ
เออก่อน
คือคือไม่ได้ดูลูกนะดูวงคารา
ดู
ใช่เขาดูคาราบาว
บาวที่จะเล่นต่อ
เออ
อ่ะเดี๋ยวให้เมโลดี้เนี่ยเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยดีกว่ารุ่นต่อไป
อืม
ให้มาประกวดกับโครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตกับ CARABAODANG ซึ่งมันแตกต่างกับเวทีอื่นถูกไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้เชิญชวนเพื่อนๆหน่อยคนไหนที่อยากจะได้มาสัมผัส
เอ ครับ
กับการแบบสร้างคุณค่าชีวิตให้กับตัวเองแบบวงเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะอืม
รักดนตรีชอบพี่ๆคาราบาวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ เข้าร่วมประกวด ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตนะคะ ก็โครงการนี้นะคะก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะคะที่ดีค่ะ แล้วก็เปิดโอกาสนะคะให้พวกเรานะคะได้ได้มา แชร์ประสบการณ์กันแล้วก็มีการเวิร์กช็อปที่แบบ ถึงเนื้อถึงตัวกันเลยทีเดียวค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะแล้วก็จะได้มาโชว์แล้วก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับคาราบาวเหมือนพวกเราด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆที่เราได้รับนะฮะจากมุมมองแล้วก็สิ่งที่ผ่านมาจากเวทีระดับต่างๆใน
ค่ะ
เวทีดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตจากวงเฟรนจังหวัดระยองนั่นเองขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณน้องๆมากๆครับนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องๆเด็กๆ ทุกคนด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตแล้วนะคะ กับโครงการการประกวดดนตรีดีๆของ CARABAODANG อย่าลืมนะคะถ้าเกิดใครอยากจะมาสัมผัสนะคะ ว่าเวทีนี้เนี่ยสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของคุณยังไงนะคะ ก็เชิญชวนได้เลยค่ะ กับดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตค่ะ หรือถ้าอยากจะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปได้ใน Facebook ได้เลยนะคะ โดย search คำว่าดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตค่ะ แล้วก็สามารถติดตามรายการของเรานะคะ ซ้ำได้นะคะ ตามวันเวลาที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะมาเจอกับจูนะคะ แล้วก็พี่ตีได้ แล้วก็น้องๆ หรือการประกวดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตนะคะ ได้ทุกๆวันอาทิตย์สี่โมงเย็นเลยละค่ะ
ครับผมและที่สำคัญนะครับสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าจะมีบรรยากาศนะครับผมของน้องๆที่ประกวดในเวทีระดับภาคของเวทีภาคใต้มาเจอกันมาโชว์กันในรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตแบบนี้แน่นอนใครที่ติดตามอยู่นะครับสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเจอพวกเขาได้เลยนะครับผมเวลาเดิมเดียวกันนี้นะครับแต่วันนี้ยังไงขอบคุณน้องๆวงเฟรนมากๆที่ให้เกียรติกับรายการของเราด้วยก็ขอให้ไปฝึกไปซ้อมกันเยอะๆแล้วเจอกันเวทีใหญ่การกุศลของคาราบาวนะโอเคนะขอบคุณนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลาไปแล้วครับ
วันนี้ไปดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเป็นแรงใจ ให้ทั้งหญิงชายมีดนตรี สร้างคุณค่าชีวิต